สวัสดีครับผมมาเจอเจอกันอีกคลิปนึงครับผมกับโอสายลุยเหมือนเดิม คลิปนี้ไม่ใช่ตกปลาช่อนนะครับ ตกปลาหน้าดิน นี่ครับอยู่ที่ริมน้ำมูล แถวแถว บ้านนี่แหละครับ นี่ครับ ร้อนมากครับอากาศ นี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยวมาติดตามดูครับว่าจะได้ปลาไหม เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ นี่ครับมองตดปลา นะครับ เอาละครับไปแล้วครับไปแล้วครับนั่นไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย ปลาหรือตอครับ
โอ้มันดึงเข่าต่อเลย ไม่อยู่
ดึงขนาดนี้สงสัยจะตัวเล็กครับ
อยู่แล้ว มันดึงไปเข่าต่อเลย รุดเลย
อืม ขึ้นคักไปล่ะ
เนี่ยทำไมติดต่อนี่เรียบร้อยเลยนะ
ปลามดึงไปเข้าโต เสียงว่านะ เอาอีกแล้วนะไอ้ต้นเฮ้ย คันขวามือเนี่ย
มันตอดตนานแล้ว
คันขวามือเนี่ย
คันยาว
คันสันนี่เด้ ขวาสุดเนี่ย ตึกหายไปเลย
ดึงเข่าต่อมีต่ออยู่ ต้นคันทรายนะ
ต้นบอกกูจะดูไหนดีเว้ย
รวบหมดนั่นเลย มันรวบหมดนั่นกับลำมันหมดนั่นเลย
เนี่ย ดึงมันสองมือเนี่ยวะซ้ายคันหนึ่งขวาคันหนึ่ง
ไม่ซ้ายมันโกมันอยู่นี่ นะหนังเป็นลมเลย ระวังตัว
นี่ขนาดจังว่ามีลมอยู่นะ เสียงอะไรแว่วๆว่ามีกอไผ่ คันขวาตึกเดี๋ยวหายไปเลยวะ ตึกแรงขั้นเนาะเมื่อกี้
นกจ๋านกร้อง
ไม่ไม่ว่าเสียงกระเตะดอก โอ้ เสียงนกนี่มันได้บรรยากาศจริงๆเลย เตรียมดึงนี่ครับคันขวาเตรียมอีกแล้วครับ คันขวาคันขวา น้ำฝั่งนี้ไหลแรงคันเด้อ
เอ้า เอ๊ะนี่ว่าจะดึงมาว่ะ
คันต้นเวียงไปเมื่อกี้ <coughs>
หนูงงเลย
อืม ขึ้นต่อหน้าต่อตา นี่ครับเซียนกินระยะยาวกับเซียนกินระยะใกล้ เช็คสายครับเช็คสาย เดี๋ยวเรามาดูคนขโมยอ่า กอไผ่ นี่ครับ คนขโมยกอไผ่ มาทำอะไรครับ
ใครขโมยกอไผ่
มาทำอะไรครับ
หาปลา
มาหาปลา
อืม
ไหนล่ะปลา
เนี่ยอยู่ไหน
ฝ่ามืดเหมือนฝนจะตกเว้ย
มันมืดจริงๆได้ไหมน่ะ
เออกับมันกับมืดจริงๆเนี่ย ก็ไม่ได้ว่ามันมืดเลนสักหน่อยเนาะ กระชังใส่ปลาใครล่ะนี่
ช็อกเกอร์ดิ
เอาไปเลี้ยงเนี่ย แวบมาแล้วครับมาแล้วครับเอาแล้วครับเซียนสอนเซียนสอน มาดูกันครับเซียนสอน เป็นไงครับ มาดูผลงานครับผม สงสัยจะได้ตัวครับคันโก่งนิดๆ เป็นไงครับมาดูผลงานกันครับผม เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้มีครับมีตัวครับมีตัว ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เป็นไง เป็นก้อนเลยครับ
ก้อนคืออะไร
ก็ก้อนเหยื่อนี่แหละ
ต้นต้นต้นซ้ายนี่ เอาละ
โอ้
ฮะ
เป็นก้อนก้อน
เฮ้ยต้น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 
โอ้ ยปลาอะไรวะปลาอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหม ฟังไปขึ้นทำไมอยู่ อยู่ไหม
โอ้ตัวใหญ่ครับน่าจะมีตัวใหญ่ครับผม
ว่าได้ดินซับ
หลังที่ต้อยแล้ว อีกแล้วกู สามโลไปกัน
ยังเดี๋ยวมันก็รุดใจเย็นใจเย็น
คิดว่าอยู่ไหม
อยู่เดี๋ยวมันก็รุด
ทำเนี่ย
หลังรถ
ตัวใหญ่อยู่
อยู่ท้ายรถอยู่ท้ายหลังรถ
โอ้เสียของอีกแล้ว
นะบนหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็รุดใจเย็น ไม่ต้องใจร้อน แล้วมันก็หลุ่นดินรุดดอก
นี่กระบะนะแก้ว ไม่ใช่กระบะอะไรนะกระบะ
แต่ตัวใหญ่คันเดิมเมื่อกี้
ต้นแมวตีนอย่าไปเว้ย
ใช้ฝาจีรุดเลย
ฮะ
ฝาจีรุด
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ผึ่งยังไปมันเพิ่งยกนี่เว้ย
เอาฟังซ้ายฟังซ้ายเอา
ฟังไปก่อนนั่นน่ะ
เอาเอาคันไหนดีเนาะ อืม
หมดแล้ว
ปลากำลังเข้าดีครับ ขวาก็ติดต่อซ้ายก็จะกิน
โอ้ลวกมาเลยเหรอ
ฮะ
ลวกมาเลยเหรอ
นี่ครับโอ้โหสุดยอดครับปลาตัวใหญ่
รุดยัง จะรุดยัง
เบ็ดโกงเลยว่ะ แน่นี้ด้วย
โกงแล้วมันติดต่อ
เอานะ
อืม
จะว่าแต่นัก
ตัวใหญ่ขั้นเมื่อกี้น่ะ
ว่าแต่นักป่า
อืม
ลากเข้าโต๊ะตึมเลยเดียว
ตัวใหญ่ตรง
อะไรจะเป็นโต๊ะใหญ่
ตอบแล้ว
นะ ขาดได้รุด
ขอเวทหน่อยได้ครับ
ก็เราก็ว่าป๋าไว้ใช่ไหมล่ะ
ตัวใหญ่ขั้นยังวะ
วันนับตึ้งเลย
อืม
แม้คันเกือบกระเด็นเนาะ <laughs> คนหนึ่งจะจับคันคันมันวิ่งหนีอันเด
อะไร
สามทีเราไปตรง
แต่แต่
ยังไปหลังเลย เจอใหม่ได้เจอใหม่
เกือบครับเกือบเกือบ ติดต่อครับ เดี๋ยวมาดูตัวใหม่ เมื่อกี้ติดต่อไปหน่อย ไม่หน่อยเลยแหละติดหลายเลยแหละ มันวิ่งเข้าหาต่ออย่างเดียวเว้ย
แม่หลากมา ดึงตัววิ่งเข้าโต๊ะตึมเลยเดี๋ยว
ไหนวะ
นะ
วะสายตายาวปะนั่น
ต้นต้นต้นหยุดหยุด
แน่ใจเย็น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 
หยุดหยุดต้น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 
<laughs> ใจเย็น
เดี๋ยวก็มองเลย
โยยองโยย
ยึกหลายรอบนี่โมโหปั๊บวัดปั๊บเลย
เอาถังไว้เด้อ ต้น ถังไว้ได้น่ะ กิ่งไปมือไปนู่นน่ะ
มาเลยวะ
ตอดแรงๆนี่น่าจะปลาตะเพียน อ่านนี้แกอ่านนี้แกอ่านนี้แก
ต้นต้นเสียหยิกหมดเลยแหละ
อ่านนี้แก
หมอติ้นอย่าไปเนาะ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเออ
นั่น นิ่ม
ตั้งแต่นั่งรอมานาน
เบา
อยู่ไหม
เจอเซียนต้นเข้าไปครับไม่มีพลาดอยู่แน่นอน นี่ครับอือหือสวยสวย
ฝ่าหลองอยู่
<laughs> ตัวลำนี้วะนี่
ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ มาแล้วตอดค่อยๆ
ช่วงจะหลัง
ไม่เราหมุนเบาไว้
ติดไหมนะ นี่ครับโอ้โหตัวหน่อยโพดเว้ย
เรามาแบบนี้
นี่โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวจะไปเปิดดูดิเห็นสอนไหม
ดึงตึบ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  ย้อนแสงว่ะ โชว์ดาบอะไร
โอ้โห
ปลาอะไรน่ะ
ปากกะมัง
ปลากระมังทำไมหน่อยไป กระบาลมีแต่กระมังใหญ่ๆ
เป็นโอ่งเลยทางนั้น
นี่ครับเดี๋ยวมาดูผลงาน ได้จักตัวละ
โอ้เขาไม่ให้นับดอก
เอ้ย
ดูช็อกเกอร์ไว้เราดู ลำยังใหญ่เลยนะ ช็อกเกอร์
ไม่ทำไมชกเกิด
กินเบ็ดอันหยอดเนาะ
นี่นี่ครับผลงานนี่ หลายตัวอยู่ครับนี่ประมาณสิบสิบกว่าตัวแล้ววะนี่ ขังไว้คืนครับ สิบกว่าตัว
เม็ดยางที่ผม
อืม เหลือง ขึ้นเป็นแบบนี้
เอาหมู่บ้านช่วงนี้มันไม่เกี่ยวเลยนะ
อืม
ไม่ไม่ใส่ตรงนี้
อืม มีผสมเนาะเขียน
ทำไมสอนได้
นี่ครับมูล ลำน้ำมูล ได้ปลาสิบกว่าตัว เบ็ดจะคันนี่สองสี่ห้าคัน เบ็ดห้าคัน
เมื่อกี้นี่ก็ยังนี่ลำหัวปกเลยเนาะ หัวลงมาเลยเลย
จับสายดึงลงเอาก็ได้
ดูสูตรเหยื่อกัน ลำครับลำ ลำนะครับไม่ใช่นางรำ กอไผ่ครับ นี่ครับสูตรผสมครับ นี่ครับกออย่างใหญ่เลยนี่ กอไผ่ชัดๆครับ ปลากระมัง นี่ครับเดี๋ยวมาดูเซียน ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย เซียนสอน แห่งลำน้ำจักราช
จากลาดไหนของน้ำมูล
อืม ก็นั่นแหละ มันอยู่อำเภอจักราชเนาะ เอาดึงอีกแกนั่นน่ะ ร้อนครับลงไปแป๊บเดียว ดีไม่ดึงทีเดียวพร้อมกันเนาะสี่คัน
ว่าหลอกเลยนะ
นี่ครับ ติดกับนา
พยายามเดือดร้อนที่สุด
อากาศร้อนครับ ไหนขี่คันไหนมานี่ ไอ้ต้น ขี่คันไหนมาคันนี้เนี่ยอ๋อนี่ครับคันหมานครับผม นี่นะครับถ้าไม่ได้คันนี้นี่ไม่ได้ปลาเลยล่ะนี่ นี่เขาเรียกคันหมานคันออกหากิน หาหนูคันไหนคันนี้ โอ้โห
ทุกอย่างนะครับ
หาอึ่งกับคันนี้ ว่าแล้วเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับมันมีอะไรหมานคันนี้ อ๋อผมเห็นแล้ว นี่ครับนี่พี่น้อง นี่ครับของหมานอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ครับ หางหนูมันบ่
หางนั่นกะโหลก
อืมไปหาหนูนึกว่าตัดหางหนูมาไม่ใช่นะครับหางกระรอกครับ นี่แหละของหมาน
โอ้ร้อน
ร้อนมากมีขนาดจักโมงเลยสามโมงสี่โมงแล้ววันนี้ ร้อนจริงไหม เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวต้องรีบกลับแล้วครับผมรีบกลับแล้ว ลมฝนมาแล้วครับ ลมแรงมาก สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับผม ฝากติดตาม โอสายลุยด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย